เป็นกูขี้
อะไรนะว่าไงนะอ๋อ
มึงก็อย่ามึงก็อย่ามองขี้แฟนทางนั้นอ่ะ
มองทำยี่อะไรล่ะ
ไม่รู้ว่ามึงชอบแฟนมากไหมเหรอ
ถามแบบถามแบบคนที่ไม่เคยมีแฟนแบบ innocent เลยเวลาแฟนปวดขี้ต้องไปเฝ้าไหม นี่จริงจังอันนี้ที่กูซีเรียส
จะเฝ้าทำไมก่อน
กูซีเรียสมากเลยแล้วแบบต้องนั่งดมได้ไหมอ่ะ
มึงนี่สมองสมองอะไรดิมึงปลาทองปะดิ
ก็ innocent นะถามด้วยความสงสัยจริงๆนะ
ถ้าอ่ะมันกูถามกันถ้าถ้าเป็นมึงมึงจะเฝ้าไหม
ไม่เอาเหม็น
น่ะมึงก็ไม่เฝ้ากูก็ไม่เฝ้าไง
เอาเฮ้ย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 
สวัสดีสวัสดีพบกับพี่โอเว่นของแก๊ง ลูกอีเพิร์ดหรือน้องเพิร์ด
เสียงดัง
นี้เราจะมา <laughs> แล้วกูเปิดไหมให้ได้ยินกันจนกูตะโกนวันนี้เราจะมาเล่นเกม Dead Rails กันบอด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 เราจะเล่นในจำนวนคนที่เล่นได้แบบ maximum ที่สุดสิบคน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  อีนายลูกอีตุ๊ด กิสลี่แบร์ฮูอิซิส และไอ้นมโตนี่ใครไอ้ไอ้คีโมจำชื่อได้สลามผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์แล้วก็อืม เมียไอออม
เอ้ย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 อย่าแตะอย่าแตะอย่าแตะ
เมียออม
กระทืบนะกระทืบนะ
ไอไอเพิร์ดไอเพิร์ดไอเพิร์ดอ๋อเพิร์ดตัวการที่ทำให้เพื่อนกูเล่นแบบเล่นแบบไม่ตั้งใจเล่นอยู่ตรงนี้เลย
นี่ผมจะตั้งใจเล่นผมจะดูแลดุอย่างดี
เตรียมตัวตายได้นะ
แล้วก็รุ่นพี่ของในนี้แก๊งฟูลี่อีกตัวได้ฟูลี่มาเพิ่มอีกตัว
ดูดิ
ตัวการที่ทำให้เพื่อนกูเกิดความชักช้าในชีวิตได้อยู่ตรงนี้หน้ากูเลย
ไม่ไม่จริงไม่จริง
เฮ้ยอะไรทำไมคุณดูห่วงห่วงขนาดนี้วะ
แฟนผมแฟนผมอย่าแตะอย่าแตะ อย่าเลิกกูไหม
สภาพเหมือนซัมเพิ่งสมัครมาเลยครับ
ก็สมัครเพิ่งสมัครมา
ฉันจะจับตาฉันจะจับตักดูแกเอาไว้นะเล่นสายอะไรก็ได้นะแล้วแต่เลยครับไม่ได้ fix สาย
กูคนขับรถ
ไม่จะเป็นใคร
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น support เดี๋ยวเป็น support เล่นเพลงให้
มันจะเบ่งไข่เอาไว้เอา
เดี๋ยวเป็น
เดี๋ยวเล่นคนขับรถเอง
มันมีคนเล่นไข่แล้วไม่เอา
อ๋อไปเปิด
น้องบอกขอไปเปิดไมค์แป๊บนึง
โอ้โห
โอเว่นขี่หัวเขา
เอ้ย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  ลงมาลง
นี่เห็นหัวปอที่รองเท้า <laughs> ผมเรียบเลยทำไมไม่ให้แฟนมึงแต่งตัวหน่อยวะมึงเป็นดูไบไม่ใช่เหรอแฟนดูไบต้องรวยทำไมไม่แต่งตัวให้แฟนวะ
พอดีเพิ่งสมัครไงรีบเข้ามาไง
พูดได้ยังพูดได้ยัง
ปกติปกติจำมันจะไม่พูดนะ
ปีก โอเค
ปกติ
ไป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 
อันไหนแฟนเอาเมื่อสมัครไปว่ามาเล่นถ้าเขากูเลือก nightmare เกมมันจะเป็น nightmare ให้ปะ
ครบแล้วโอ้โห
ไอตอน
nightmare ไปไหน
ไอตอนนั้นก็เป็น nightmare
มันน่าจะโดนปรับเป็น normal ให้เพราะมีคนในนี้ที่เล่นยังไม่ได้เคยเล่นเลยไม่รู้จะได้ป่ะอ่ะรอดูรอดูเว้ยฝันร้ายปะฝันร้ายปะขึ้นปะ
ปกติมันไม่เคยขึ้นอยู่นี่ใช่ไหม
บางทีมันขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้างเลยเว้นอะ Let's go
เก็บไงอ่ะนะ
ยังไม่ออมออมเก็บแล้วแล้วมือถือเก็บไงอ่ะ
นั่นดิมือถือเก็บไงวะ
ออมต้องไปถามคนที่
อ่า nightmare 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 ไม่ใช่ normal nightmare
ไอเป็นไอเป็น nightmare
เก็บไม่ได้ออมเก็บไม่ได้
เอาอ่ะ nightmare
หรอเฮ้ยผมมือถือสอนผมก่อนจี
กิสลี่แบร์ดูแลเมียมึงให้ดีบนรถเมียไม่แต่ชายฉกรรจ์ทั้งนั้นเลยกิสลี่แบร์
เฮ้ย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 กูกระทืบอะกระทืบอะไรคนเดียวเดียวกระทืบอะไรคน
ภาพตัดมาโดนโดนแฟนเอาอัดถั่วดำทุกคนเลย
อยากอัดถั่วดำพันวะ
เฮ้ยใครเอา
มาธรรมดาหรือมาอยู่ในคอนวะ
ไอ้เพิร์ดดูดิมันใครมันเอามาติดอย่างนี้อีกแล้วอะ
ก็เด็กไงเด็กมันรู้เด็กมันเล่นเป็นเด็กมันแปลไปเถอะ
มันไม่จำเป็นต้องติดมันไม่มีความจำเป็นเลย
เสือเอ็กดี
กูต้องกูต้องการบังแดด
พูดถูกพูดถูกใจว่ะ
บังแดดก็พอแล้วอย่าบังทางเข้าเลย
เฮ้ยพร้อมยัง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 
สอนแฟนเล่นดิสอนดิสอนดิเอ็กดี
สอนอยู่
เอ็กดีไม่มาไม่ดี
ไม่รู้
ใครใครใครล่วงไข่ล่วง
ไปแล้วไม่รอกูไปแล้ว
ไข่ล่วง
กูเอาไข่ล่วงไอออมไอ้
ล่วงเอ้ยไข่ล่วง
เฮ้ยมึงดูแลไข่ดิ
สอนเขาเล่นยังสอนโชว์ดิ
ที่รักมานี่มานี่เลยมานี่มานี่มานี่มามาอยู่มาอยู่ข้างมาอยู่ข้างมาอยู่ข้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวหาเดี๋ยวหาโต๊ะให้เดี๋ยวต้องหาโต๊ะให้แล้วนั่งใกล้ๆกันหน่อย
เออมึงหาเก้าอี้มาตรงกู
รอก่อน
ขึ้นมาหมดยังไปนะ
ไปเลยครับ
ไปเลยครบแล้ว
มึงมึงม้ามึงทำกูกระเด็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึง
อะไรมามาไม่ได้อยู่เอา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 ลงแล้ว
มึงไปอยู่ก่อนมันลงไปเลย
ใครล่วงใครล่วง
มาแบบว่าโดนฟ้าออกรถได้
เฮ้ยม้าเลยม้าช้าม้าไม่ดีดเลย
ไม่เสียงไม้ออมมันกากากไม่เสียงไม้ออมกากากวะ
มือถือ
ก็คุยในมือถือ
อ๋อลืมไปคอม ซี พี ยู มันน้ำแตก
เฮ้ยแล้วใครดันกูลงลงมาเนี่ย
ร่วงอีกแล้ว
ต่อยไหมต่อยไหมต่อยไหม
เฮ้ยใครล่วงเนี่ยเฮ้ย
มึงเล่นม้า
เอ้ยม้ามันเราเล่นอยู่คนเดียวมันก็ไม่เห็น
ม้ามันเป็นแบบนั้นเว้ย
สุดท้ายเดี๋ยวมันก็โดนพับลง
เฮ้ยมึงดีดดิเป็นกูโดนแดดเผา
เว้ยมึงดีดดิ
ไอ้เพื่อนแดดเผาหน้าตา innocent มากๆเพิ่งละหมาดมาใหม่ๆร้อนๆเลย
ใช่เพิ่งแบบลงเครื่องมาเลยเฮ้ยเราจะไปรอดอ่ะสิบคนคิดว่าจะมีคนรอดกันเหรอ
นักกีตาร์เรามีม้าแล้วเราก็มีคนออกไข่แล้วก็มีคนขับรถที่เหลือไหนไม่รู้แล้วส่วนเออแฟนออมไม่น่ามีอะไรใช่ไหม
ไม่มีมีมีแต่หัวใจให้กูอ่ะ นี่
เฮ้ย
เริ่มเริ่มเริ่มอะไรอยู่
ไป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 ตีไปตีไปสอง
แม่งระเบิดเมือง
เฮ้ยซอมบี้ไม่บอกว่ามากันเยอะ
กูแหลกเป็นกูแหลก
โอ้ยโอ้ย
กูแหลกไอ้เหี้ยกูแหลก
ไอ้ไอ้คนเล่นบ่อยแม่งตายไอ้คนเล่นบ่อยแม่งตายคนแรกเลย
กูแหลกเป็น
ปิง
ไอ้ออมกูโดนตี
แต่ไอ้ออม
โอ้สงครามโลกเลยอะไรวะนี่
แม่งมีคนไม่ดีดนิ้วเว้ย
ไม่รู้พวกใครกูขโมยเอ้าเฮ้ยใครขโมยพวก
เอ้ยมีคนไม่ดีเลย
เฮ้ยเจอปืน
ของกูอ่ะ
รถไฟกูอยู่ไหนอะ
มึงจะไปทำอะไรออม
กูมาช่วยตีไง
ไม่ต้องมึงบอกมึงไม่ตีมึงก็ไม่ต้องยิ่งไม่ต้องลงมา
กูตี
ดูกดเจออะไรปะ
กันแดด
เจอแต่น้ำมันหนึ่งขวด
มืดแล้วใหญ่แล้วทุกคน
เฮ้ยอีรัก
เป็นไรวะ
ออกมา
มืดแล้วทุกคนเตรียมตั้ง
ออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกฝนตกไม่ไม่จะไม่ตามไม่
ของฉัน
ไม่มีเก้าอี้เหรอ
สมเกิด
ไม่มีเก้าอี้เหรอ
น้องมาเล่นเพื่อมาเล่นด้วยกูยังปล้นเลย
โคตรแย่
จะมาให้กูฟังทำไมวะ
ไม่นายมีเก้าอี้ปะ
ไม่เจออะไรเลย
เอ้ยระวังระวังคนชื่อ owenkingdom ปล้นของนะเว้ย
มาซอมบี้ปกติไม่มีอะไร
มองไม่เห็นไอเวนดีดกีตาร์หน่อยระวังระวัง owenkingdom ขโมยนะ
เฮ้ยนั่น มัดเต็มเลยอ่ะ เสียแล้ววะ
ระวังพวกทองกับ
ไม่มีแต่ซอมบี้
ระวังพวกทองกับเงินนะเฮ้ยขึ้นยังเลย เดี๋ยวคน
เราอยู่โกะ
มึงไม่หลุดเหรอเดี๋ยวกูก็บินออกเดี๋ยวกูก็ฆ่าตัวตายให้แม่ง
เราครบไปเนี่ย
เฮ้ย
ปักกูไว้บนรถเลยเนี่ย
ออม ที่นั่งของ ราชินีลิซาบีมาให้ละ
ไอ้ซอมบี้
ใหม่ของกูฮะ
วางวางเลยวางเลยวางข้างกูเลย
คิงกับควีน
ไม่อะของกู
เอาของมา
อย่าอย่า
ของยุโกะแล้วยุโกะ
หยิบไปหยิบเอาเอง
เอาเฮ้ย
มันล่วง
อะไปหยิบเอาเอง
พูดจริงๆนะเลยเล่นหลายคนมันควรมี
ไป
high roller ไม่งั้นเงินไม่พอ
ไปหยิบเอาเอง
ขออาวุธสักอันหนึ่งได้ไหม ในตัวไม่มีอะไรเลยเนี่ย
หยิบแฟนไปตีดิ
ฮะ
แฟนน่าจะตีกูก่อน
แล้วขาแล้วเหวี่ยงทุบผีเลย
ถึงแล้ว
เราต้องหาของแล้วมาขาย
ใช่แล้วใช่แล้ว
ไปแล้ว เราต้องไปหยับนะ
เอาจากไอ้พวกที่หมู่บ้านเมื่อกี้มันจะมีพวกทองเงินหรืออะไรก็ตามมันจะมีมาขายของมาขาย
โอ้ยสอนสอนสอน
ดีมากดีมาก
เป็นไง ผมเก่งก่อนหน้านี้ผมก็แบบประสบการณ์ช่ำชอง
เอ้ยไอ้
ตอนแฟนไม่มามึงจะนั่งอยู่บนรถไว้ตอนนี้เว้ยมึงจะไม่ลงมาเดินเว้ยกูมั่นใจเว้ย
อ้าว อะไรอะไรผมเดินมาจำผมออกกำลังกายคนขับก็เมื่อยเป็นใช้ยืดเส้นยืดสาย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องดูดูแลดุจเป็นเจ้าหญิง
เอ๊ะขายสินี่ไม่มี
โอ้โห
high roller ใครไป high roller บอก
เฮ้ยเนี่ย
ซาบซึ้งมาก
เนี่ยเนี่ยลองให้
ไม่ไม่
บอกเลย
เนี่ยที่เราเห็นทองปะลองลองกดลองกดลากอ่ะนั่นแหละไม่กดกดครั้งเดียวกดครั้งเดียวพอ
ในมือถือมันจะลากยังไงวะ
แล้วก็เดิน
ในมือถือมันลากง่ายมันลากง่ายนิดนึงมันมัน
แล้วแล้วก็เดินเดินไปฝั่งซ้ายเห็นนะตรงข้างหน้าน่ะขวามือน่ะเห็นว่า trading post นั่นแหละแล้วก็วางวางตรงที่เป็นสี่เหลี่ยม
เป็นทำอะไรเป็นขโมยเงินคน
แกแล้วก็กดเก็บ
ขโมยอะไรมา มาดู
นั่นแหละ
เอาดูเออนั่นแหละโอเค
เก็บ นั่นแหละแล้วก็เห็นว่าฝั่งขวามันจะมีเงินอยู่เจ็ดสิบบาท
เออ เพื่อนสาวแฟนอยู่
เอาไปซื้อของซื้ออาวุธเห็นไหมผมก็เล่นเป็นเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินไว้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะในนี้มันจะมีคนขโมยคนหนึ่งชื่อว่าคิงกอมมันจะชอบขโมยของ
เดี๋ยว
เออมึงนั่งอยู่ข้างแฟนเลยนี่หว่าเสียงมันแป๊บๆเข้ามาตลอดเลย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยนั่นมัน
ไม่มีใครขายทองเลยเหรอไปไปกันกันไป
โอ้
อ๋อมี
ไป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 
ไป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 
ขึ้นครบยัง
อะไรชื่อ
let's go
เฮ้ยโจรยิงเฮ้ย
เหมือนอะไรเว้น
โอ้โหโอ้
ที่รักเข้ามาข้างในที่รักอย่าโดนยิง
เฮ้ยมีคนตายเฮ้ยมีคนตาย
นี่นี่
เฮ้ยมีคนตาย
เฮ้ยมีคนตายเหรอใครตายใครตายใครตาย
รุ่นพี่ รุ่นพี่กูตายมึง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วโจรด้านหลัง
มีคนตาย มีคนตายคน
มึงทำอะไรลงไปไอ้
ที่รักที่รักอย่าโดนยิง
แทง
เออฟูลี่
โอ้ยโอ้ยดีดเว้นมึงดีดดิกูจะตายไอ้เว้น
มาดิมาสู้กับไอ้พวกกระจอก
เล่นทำไมวะถ้ามึงไม่ดีดเล่นทำไมวะแม่ง
ต้องต้องให้เอายามาช่วย
แก
เอ้ยมึงตายบ่อยมึงตายบ่อยจังวะ
เล่นทำไมอะถ้ามึงไม่ดีดเลย
ไม่นะ
มึงไม่ดีดเลยเป็น
ไอ้เพิ่ง ไอ้เพิ่งกูหายไปไหนวะ
ไม่ มีที่ชุบปะมีใครมีที่ชุบบ้าง
เก็บไว้กูด้วย
มีใครมีที่ชุบบ้างมีใครมีที่ชุบบ้างเนี่ยคนแอร์คนนี้บั๊กไปเกิดไปไม่ได้ชุบอยู่ๆก็เกิดไปบั๊กไปแล้วไม่มีถุง
อ้าวไม่ต้องตายตายใหม่ดิตายใหม่ดิ
สมันละกะเตสมันละกะโตสมันละกะเตสมันละกะโต โอ้ย
เพียง
เอาเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอาวุธฟรีอาวุธฟรีอาวุธฟรี
สั่งมาเว้นได้ เฮ้ยเดี๋ยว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 ทุกคนอยู่ในความสงบ
อาวุธฟรี อ่าเรียบร้อย
อ๋อนี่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 
ไอ้เว้นจะชุบแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนทุกคนไล่บอลกันเถอะบูแล้วก็บูมีร้อย
เรียบร้อยปักต่อ
มาดิ
ไปไปไปลงลงมองไม่เห็นเปิดแสงกันหนึ่ง
มีไข่ได้กดไข่เลย
ขอเช็คคนแป๊บคนหายไปไหนอะ
มันมีคนหายไปนะมันพี่นายไปไหนอะ
อุ้ย อ้าว
ไม่ได้วิ่งไปแล้วอ่ะ
เห็นจำได้ว่าเป็นศพอยู่อะ
เหมือนจะหลุดมั้ง
เก็บ ไว้ ไอ้
รีจอยรีจอย
พวกนี้เก็บไม่ได้พวกพวกนี้เก็บไม่ได้มันต้องเอาไว้ save โค้ด
สอนสอนสอน
มันเป็น save code เอาไว้ถ้ามีธนาคาร
ไม่เคยไม่เคยตั้งใจเล่นใครไม่ก่อน
เฮ้ยใส่โค้ดให้หน่อยสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
นิ่งเจ็บเจ็บนิ่งเจ็บนิ่งนิ่ง
สามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง
เอ้ยเดี๋ยวกูโบกเดี๋ยวกูโบก
ไม่อ่ะ
สาม สาม
อุ้ยตัวปืนอย่า
หนึ่ง
นายตัวปืนนาย สลามปืน
หนึ่ง สาม
เรามันมีตัวปืนข้างใน
หนึ่งเปิด อ้าวสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งใช่ไหม
คนละคนละคนละรหัสกันหรือเปล่า
อ้าวคนละรหัสเหรอคนละ save เหรอ
เราเจออีกอันหนึ่งมันหนึ่งห้าสามแล้วไม่รู้เราดรอปไปไหนแล้วไม่รู้ ต้องรอหา
เนี่ยสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเครื่องนี้
อ้าว คนละ save
สโลเมืองเว้ยสโลเมืองเว้ย
เลดครับเลด
เดี๋ยว
เฮ้ยเก้าอี้เจอเก้าอี้แล้ว
ไม่ได้เจอไอเจอฐานฟรี
เราเจอเราเจอธนาคารอีกทีอะ
เฮ้ยนี่อันเนี้ยเอาไปขายได้เอาเก็บใส่กระเป๋าไว้ที่หลัง
อันนี้เรา
เว้น
What
รุ่นพี่นายจอยเข้ามาใหม่ไม่ได้เกมมันไม่ยอมไม่เข้า
ไม่ได้อะ
ไม่เราเสียกำลังรบเราไปแล้วหนึ่งคน
รู้สึกกำลัง
หรือว่าหนึ่งสามห้าหนึ่งสอง
กำลังทับเราไป
เอาบอลไปเลยเอาบอลไปเลย
หนึ่งสามห้าหนึ่งสอง
รวยแล้วมีสี่ร้อยอัน
ไม่นะเว้
อ่าทำไมมันเออ
น
เอาเตา
โอ้ยร้อนแดดมันเผาโอ้ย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 มือว่างเหรอฮะมึงอ่ะ
เฮ้ย อะไร
มึงว่างเหรอ
ไม่ว่าง
ไม่ใช่มึง
ดูแลแฟนอยู่ อ๋อเหรอ
<laughs>
ดีด
กูไม่ดีตายตายไป
ได้กูอยู่ตรงนี้แหละ
เอ้ยเมียอมขี่หลังกู
คุณบัก
มันมีมันกับสองตัว
มึงจะสิงอยู่ในเมืองกันหรือไง
ว้าวใช่เหรอ ขึ้นขึ้นครบยัง
อันนี้ขอรับกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อ้าว แล้วกู
อ้าว
กู
หายไปไหนอ่ะ
กูกูจะวางใกล้ๆแม่งเข้าเตาไปแล้ว
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอามีเก้าคนแต่
ลูกพี่นายหลุดแล้วเขาเก็บไม่ได้ออมต้องทำใจ
ไม่ครบไหม รับสิรับสิ
บอกไปนะ
ไอ้หน้ามันคนน่ากลัวเลย
เฮ้ยมันไม่ กูกูไม่มันไม่ฮิวกูเว้ยกูเลยไม่ออกบ้านเลยนายกูบอกกูอยู่ในบ้านกูเลยไอ้ไม่ฮิวกูเลยอยู่ในบ้านอยู่
เห็นหน้าไปแล้ว เอ้า
อุ้ยเอเว่นทำอะไรอ่ะเอเว่น
ไม่ไป
อะไร
เอเว่นไปยิวไอเพิร์ดไอเพิร์ดมันเป็นแวมไพร์
มันไม่เดินออกมาเองอะอะไรเนี่ยมันอยู่กลางแดดกูก็ต้องดีดตลอดกูก็เมื่อยมือกูก็ต้องพักบ้างดิ
ไอ้เพิ่มมันจะเฉา เฮ้ยแต่ไอ้เพิ่มมันจะมาไม่ได้เลยเว้ยไม่รอยัน
เราต้องคลิกดิ
กูก็เมื่อยมือเหมือนกันกูก็ไม่
มืดแน่นอนเว้ย
เปิด
เดิน
เปิดเราคลิกดิ
มันเดินหรือยังนะมันเดินหรือยังบอกให้กูเล่นเพลงนะมันเดินออกมาหรือยังนะเอาไม่เดินออกมาแล้วก็อยู่ในระยะเนี่ยไม่เดินออกมาเองอะนะ
รถไฟก็ไม่ได้ออกสักที
โอ้ก็โดนแดดเผาตาย
มึงมึงเอามาให้กูมาอย่ากูดีดเองว่ะ
เอามึงดีดเลยอะ
ไม่ได้
หนีไม่ได้ไม่ใช่สายออม
มึงดีไม่ได้ไม่ใช่สายเอา
หรือกูดีดเอง
ไอ้ไอ้ไอ้เพอไก่เพอจะวิ่งออกมาโดนแดดเผาตายก่อนอะ
เลือกขึ้นแล้ว
ไอ้เหี้ยกลายเป็นผี
มาต้นไม้
กลายเป็น สารอีเพิร์ดไปเลยอยู่ในศาลด้วยเลยมึงอะผีเฝ้าศาลเหรอไม่ออกมาวะออกมาดิ
มึงไม่ฮิวกูสักทีอ่ะ
โอเคคืนหมาซะด้วยแย่แล้ว
เรามีอะไรนะแป๊บนึงอย่าเพิ่งลงอ่ะ
เอาแล้ว ที่รัก
เดี๋ยวมีเนี่ยเก้าอี้เอาไป
ที่รักมัน
รีบรีบไปได้โปรดได้โปรดรีบเถอะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มาอย่าเอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มา
รีบ รีบเถอะกูขอร้อง
เอ้ย เอ้ยอย่าเดินชนอย่าเดินชนอย่าเดินชน
เยอะตายหากันหมดนี้
มึง
เอาไปเอาไป
มึงวางเก้าอี้เก้าอี้อยู่ไหนวะ
เหมืองอยู่ด้านซ้ายอ่ะเหมืองอยู่ด้านซ้ายอ่ะเห็นไหมนะ
ไอ้เหมืองเฮ้ย
มันจะมีหนุ่มโปรตีนวิ่งตามมานะมันจะมีหนุ่มหนุ่มนักกล้าม
วิ่งหนีเข้ามาละ
ญาตินายญาติญาติญาติแกหายไปไหนล่ะตายเหรอ
เออหลุดเกมไปแล้ว
ไม่รอดสินะ
เกมมันกากเกินไปเว้ย
ไอ้นาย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 จะตาย
โอ้ยโอ้ยหมาบ้า
เอ้ยมามา
ไม่ดี
ไม่เบื่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม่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 ทุกคนต้องปลอดภัย
เฮ้ย
มันมึงปล่อยให้แฟนตีคนเดียวอ่ะออม
เฮ้ยเฮ้ย มึงทำอะไรแฟนกูไอ้นักกล้ามเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงโดนกูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมืองอยู่แค่นี้นี่ไหวเว้ย
ใช่
ก็ใช่เหมือนกันซ้ายนะก็บอกอยู่
เนี่ยอยากมองเห็นไหมวะไม่ต้องเหมือง
แต่นายคุ้มกันให้ตัวนายยิงแรงมาก เพิร์ดกำลังเข้าไปหา
ที่
เช้าแล้ว
ว่าช่างเถอะ
กูมั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะมีคนตายไหมบอลอันนี้คือเก็บมันเป็นตังค์ที่นะ
เอาเอาไป
กดกดเก็บ
ของที่ต้องต้องให้ตากล้อง
ไม่ไม่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่กว่า
ของที่ต้องให้ตากล้องเท่านั้นเว้ยบอกแฟนไปเว้ย
กดกดเก็บไปเลย ไม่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 มึงมึงไม่ต้องยุ่งเว้นมึงไม่ต้องยุ่ง
เหมือนมีคน
น้องจำ
กดเก็บไปแล้วเนี่ย
จับปีจับปีจับปีอ้า
เฮ้ย เฮ้ยเหมือนเหมือนว่าเหมือนยูเอฟโอยังทำได้อยู่นะ
อันนั้นเออเอาไปซื้อสายรถไฟ นี่นี่นี่บ้านอีกหลังนึง เอาขวามือที่ได้
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นกันวะข้างในอะ
รู้อยู่แล
อะไรวะน่ะ
ขวามือ้
ว
นี่แหละเก็บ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 
ใครแม่งดึงหน้ากากตอนไหนวะ
แล้วหลังไม่น่ามีหลังนี้หลังที่เขาอยู่นี่
มันมีอะไรไหมมีอะไรข้างในไหม
เขากำลังนั่งคุยกับแฟนอยู่นะครับ
กูกลัวว่ะมีอะไรข้างในปะ
ใช่ครับผมคุยกับแฟนนะ
อ๋อกูรู้แล้วมันโดนลูกหมาประมาณสามตัวลุมตึงไว้ออก
โอ้
เออ
ยเราพากลับรถไฟอีกแล้วโอ้ดีลูกอีเพิร์ด ดิ้นเป็นปลาดุกเลยนะ
อยากอยากจับกูงง
ขาดน้ำอ่ะ
เลยก็ไปแล้ว
ถ้าไม่ใช้
ไอเพิร์ดขาดน้ำไอเพิร์ดขาดน้ำ
อากาศไม่รู้ ไปแล้วเก็บไปแล้ว
เอาดาบกูไปด้วยมีดกูมาด้วย
เราต้องการเราต้องการอีกอันหนึ่งนั่นเหรอ
ดาบยังไม่เปิดประตูเลย
มีแวมไพร์มีแวมไพร์เก็บมาด้วย
ชุบชุบชุบนี่ไอชุบคนนี้คนนี้คนนี้สีสีฟ้าเออไอไอเสื้อสีดำไม่ต้องชุบหรอกแล้วก็กด
กูตัว กูตัวฮิวนะเว้ย
แล้วกดรักษา
โอ้ยกูโดนดัน
ไปกันต่อ
ข้ามาใครเขาบ้างอะ
เข้าเมืองไปซื้อยา
เดี๋ยวนายต้องเอาเดี๋ยวนายต้องเอาของไปขายสักสองสามก้อนก่อนแล้วไม่ดิสองก้อนก็พอมั้ง
เห็นเห็นด็อกเตอร์ป่ะที่เราไปซื้อพวก
แล้วก็เอาเงินมาซื้อ
bandage กับไอ
เพิร์ด
เราเจ็บมากเลยเราออกไม่ได้ละ
อ่าเนี่ยซื้อซื้อกดกดลาก
นายขอ
เนี่ยซื้อ bandage สี่อันแล้วชุบให้หมดเลย
มันบักกัน แบบแล้ว
อะไร
ใครซื้อซื้อแล้วใช่ปะเก็บเก็บ bandage ไปชุบ
เอ้ยเอากูไปทำบั๊กบินด้วยนะกูตายอยู่เนี่ยลองบินเนี่ยบินได้เปล่าไม่รู้แบะบั๊ก
โอ้
ต้องมันเป็นกระสุนปืน
แกยัง
กูกลับมาแล้ว
แค่นั้น ไม่ต้องไม่ต้องมันมันเก็บไปได้
เอ้ยพวกเหี้ย เอากูลงไป
ยูโกะมันต้องลองเอาใส่หน้ากากให้มันดูว่ามันจะคืนชีพ
ไม่ได้
อยากลองอ่ะ
มันไม่ได้
ไม่ได้โอเค ลองทำบั๊กบินดิ
ไม่ได้
ไม่มีอะไร
เว้นลองบั๊กบินดิ
ทำบั๊กอะไรกันบั๊กอะไรกัน
มันต้องมันต้องขี่ก่อนไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
แก้ไปแล้วก็เคยทำแล้วมัน
เออ
nerf มันแก้ทางพวกกูไปหมดแล้ว
แต่แต่บั๊กบินนั่นยังมันเขายังไม่แก้นะแต่บั๊กบินอันนั้นน่ะรถมาเอาลูกซองมาเลย
อายุโกะ
เฮ้ย เอ้าของ
ซองกู
หล่น
อยากได้เล่นเจอปราสาทแล้วอยากได้มีดดูดเลือดคืนละ
อ่ะอันนี้ของอายุโกะอีกอันหนึ่งเอาไปยี่สิบบาท
กูไม่มีอาวุธแล้ว
ยี่สิบบาทเอาไป
เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอตัวนี้มาไงอ่ะ
มันก็ไม่อยู่นะตลอดอยู่แล้วไอ้ซอมบี้แล้ว
นี่
แล้วของกูเองออม
แล้วเอ้าเงินเราไปซื้อสาย
รีวอลเลอร์ปกติหรือว่ารีวอลเลอร์อีกอันหนึ่งอะไม่มีอะไรเหลือเลย
ขึ้นครบยังอุ้ยพระจันทร์แดงด้วยแวมไพร์พานา
เอ้ยมันยังเหลือตั้งอันนึงนะอ้าวไม่มีใครหยิบใครหยิบบักมาหยิบไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคน ขึ้นมาครบยังอ่ะเหลืออีกคนเหลือไอ้ยูโกะ
เดี๋ยวมา
นี่ไข่ของใครกันเนี่ยออกไปเยอะจังเลยอ่ะ
มีคนเดียวคอยตา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอ้าวโดนผนึกมาแล้ว
อย่าอย่ากระโดดเฮ้ยแฟนกูหล่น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 
เร็วเร็วเร็ว โอ้โหแฟนหล่นนี่เร็วมากคนอื่นหล่นนี่ไม่รู้เรื่อง
แฟนหล่นแฟนหล่นแฟนหล่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
แฟนหล่นแบบหล่นไม่หยุดอย่างไวกูไม่เคยเห็นมึงหยุดเร็วขนาดนี้
ไม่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 
เอ้ย
มาก่อน
ไม่ไม่
เพื่อนค่อยว่ากันไปดีกว่า
ไอ้เอาไม่หันไปไอ้ไม่หันไปมองแต่มันรู้ว่าแฟนล่วงอ่ะเป็น ทำได้ยังไง
ทำได้ไงวะคนอื่นนี่คือแบบโอ้โหกว่าจะรู้ตัวนี่คือโคตรนาน
ขึ้นกันยังขึ้นกันยัง
ซ้ายมือซ้ายมือเตรียมตัวหยุด
ปึ๊บเบรกดีกูเบรกก่อน
ว้าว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 
Let's go Let's go ไปสู้ไปสู้
ไม่เอาไข่ไปใช้เก็บไว้ทำไมแกนี่
โอ้ไม่นะแฟนออมกำลังโดนลุมตึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราตายเราตาย
ออกไปเลยว่าว ออกไปฆ่ามันบ่าว
เฮ้ยนั่นเป็นซัมมอน
เอ้ยฟ้าสว่างแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าอย่า
ดู
อย่างนั้นแหละทำดีมาก คือมัน
ลองตายลองตายเราจะตายเนี่ยกลับกลับรถไฟเราจะตายซะเฮ้ยคนดีดคนดีดกีตาร์อยู่เนี่ยไม่อยู่แฟนกูเลยคนดีดกีตาร์ใหม่ไหนวะ
อ่าเก็บตังค์เก็บตังค์
ใช่มีคนดีดเยอะเยอะมัน
What What you looking at
เฮ้ย
เนี่ยมีเหล็กอยู่สองก้อนกับเงินสี่สิบเนี่ยพี่จนมากเลยน้องไอ้เห็นพี่เก็บเก็บแต่พี่ไม่เคยได้เลยน้องไอ้จนจะตายแล้วกูดีอย่างเดียวกู
หนีทับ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 
กูเหงากูต้องการความรุนแรงกูอยากยิงบ้าง
เอฟพอร์ตอยู่ไหน โอ้ my god อยู่ไหน
เฮ้ยดูหมากูยังไม่ตายเลยมา
ไอ้อ้อไอยูโกะมันหนีทับ ไอ้ เพิร์ไอยูโกะมันจะหนีทับแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เฮ้ยเซเว่นอีเลฟเว่นบอย
แบตหมด
เอา
ไปชาร์จแบตดิ
เอาเรียบร้อยไปอีกคน <laughs> แบตหมด
โอ้
อีกคนขับรถไฟ
โทรศัพท์แบตหมดเลยตอนนี้ออม
แอร์พอร์ตแบตหมดฮะ
เออ
เอาอะไรเอาเก้าอี้มาวางไว้ด้านหลังแล้ว
ทุกคลิปเลยเว้ยมึงรู้ป่ะติดต่อกันนะ <laughs> สองสามคลิปเลยเว้ยไอคนคนนั้นนะ
เราฉายมาก
ขึ้นรถนะฮะขึ้นหมดยัง
รายการกูเป็น
ไปเอาเก้าอี้ไปอันหนึ่งเหรอ
รายการกูเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นนะจะมาจะมาจะไปตอนไหนระหว่างถ่ายก็ได้
รู้แล้วไหมเหรอรออะไร
เฮ้ยมันรอแฟนผมงอกเหรอเขารีบไปดิ
มายังอ่ะ
ตามองจอไม่อย่ามองแฟน
เป็นกูขี้
อะไรนะว่าไงนะอ๋อเมื่อกี้พูดอะไรนะ
มึงก็อย่ามึงก็อย่ามองขี้แฟนทางนั้นอ่ะ
เป็นกูขี้ มองทำยี่อะไรล่ะ
ไม่รู้ว่ามึงชอบแฟนมากไหมเหรอ
ถามแบบถามแบบคนที่ไม่เคยมีแฟนแบบ
ไม่เหลือนะ
innocent เลยเวลาแฟนปวดขี้ต้องไปเฝ้าไหม นี่จริงจังอันนี้ที่กูซีเรียสกู
จะฟาดทำไมก่อน
กูซีเรียสมากเลยแล้วแบบต้องนั่งดมได้ไหมอ่ะ
มึงนี่สมองสมองอะไรดิมึงปลาทองปะดิ
เอา ก็ innocent นะถามด้วยความสงสัยจริงๆนะ
มึงดูเป็นคนอย่างนั้นนะออม
ถ้าอ่ะมันกูถามกันถ้าถ้าเป็นมึงมึงจะเฝ้าไหม
ไม่เอาเหม็น
น่ะมึงก็ไม่เฝ้ากูก็ไม่เฝ้าไง
ลูกอีเพิร์ดหนึ่ง ขอปืนกับกระสุนหน่อยกูยังไม่ได้จับปืนเลย โอ้
ไม่ได้
กระสุนก็ โอ้ยิงติดปืนโอ้
ถ้าไม่อยากได้เงินปะ
สวัสดีครับ
ต้องการกระสุนโอ้เยี่ยมขาย ดูความแม่นยำของฉันไอ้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 ไข่มาธรรมดาเกินไปแก๊งพวกเราแก๊งลูกอีตุ๊ด ชุบ
ตุ้ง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 เสา
เอา
ไม่โดนเลยนี่
เอาใหม่ ไอ้ชุบ
เฮ้ยจะเป็นเป็น เรียบร้อย
เย้
เอาไปให้หมดเลยเด็กคนไปด้วยคนไปด้วยคนไปด้วย เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรเฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไร
ดู
นี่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 
ตุ้งตุ้งเสา
นี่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 เออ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  เออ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  เงาเงาเงา ปุ่ม
I'm coming for you.
อะไรวะนะ
ว้ายว้ายกูโดน spy แทงเลย
อะไร
spy ลวงกู มึงปีนมาได้ยังไงวะหลายรอบเลย
ไม่ได้ไม่ได้แฟนกูห้ามตาย
ไม่นะเว้ย ไม่ไม่มีที่ชุบไม่ไม่มีที่ชุบในในเก็บของไปเลยแล้วไอ้ไอ้ตัวนั้นนะเว้ยไอ้ทหารอะ
เก็บไปแล้วอยู่ไหนไม่รู้
เอาไว้ไหนอะข้างล่างใช่ปะ
โอ้ I'm back
เอา
นี่เราเหลือกี่คนเนี่ย
เหลือแปด
หายไปสอง
ซอมบี้ก่อเหล็กใครสองคนข้างล่างนี่นะ
เออมีปืนบริจาคไหมอ่ะโอ้ย มีนี่
โอ้โหที่กูของมึงเมื่อกี้คนอื่นขอให้
นี่เป็นของเว้นอ่ะไม่ได้เว้นเว้นนี่ของเว้นไม่ได้
นี่มันปืนชั้นอันเนี้ย
Let's go ไม่มีตังค์
เฮ้ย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 ของทอง
ไม่เอาซอมบี้เหล็กติดไปด้วยเหรอเนี่ยมันติดตามไปด้วยทุกที่แล้ววะ
เราไม่มีของขายที่รักที่รักไปซื้อแบนเดดก็ได้ไปซื้อยาไป
เอออยากได้ปืนใช่ไหมตามหมออยากได้อะไร
มีแค่สิบห้าบาทเหรอ เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อนี่ก็ได้มันกี่บาท
ขอกระสุนรอครับ
แกมองอะไร แกคิดอะไรไม่ดี
แป๊บนึงนะเออ
อยู่ในตัวช่างมันเดี๋ยวไปได้ตัวนี้แหละ
อ้าว อันนี้ แล้วเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เอาอะไรเนี่ย
ทำไมเผื่อแบบกดตาย
ไรเฟิลเหรอ ไรเฟิลหมดแล้ว
โอ้ my god กระสุนไม่เหลือกูแล้ว
ถึงเมืองอีกแล้ว
เอา
Let's go ออกไปกัดมันเลยซอมบี้ไอ้ซอมบี้ใต้รถไฟพวกกูนี่ยังไงเนี่ยเออออกไปโดดสิกระโดด
มาสู้กัน
กระโดดพวกมึงกระโดดโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ที่รัก ของพวกของมาอยู่ในบ้าน
นัวเว้ยนัวเว้ย
เฮ้ยแฟนกูจะตายแฟนกู
แล้ว
เอ๋
โอ๊ย
ไปของเราไปของเราเนี่ยของในบ้านมันจะมีเขียนว่ามีคุณค่าคือเอาไปขายได้
มันเก่งที่สุดนาก็ยังไม่มีดาบดูดเลือด นายต้องรอไปก่อน
เอา
โอ้ no
ยำยำยำ
ด้านหลัง
โอ๊ย
เขาไม่มีอาวุธ
อะไร เขาจะตายแล้ว
เอื้อ เดี๋ยวก็ชิเวอร์
อะไรเนี่ยไม่ดูแลเลย
อาวุธกูมีกูมีอาวุธ
เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนั่นเอาโหแถมมืดด้วยด้วยเธอด้วย กูแอบบ้านแล้วจ้าไม่อยู่แล้ว
ที่มาละมืดเอ้ยกลัวนี่แหละเอาไปป้องกันแฟนได้เอกดีก็มีจากเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าโอ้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 คนขับรถยิง
โอ้ยโอ้ยมันยิงกู
โอ้ยโอ้
เจ็บเจ็บ
ยโอ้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 ย
เอาเอาเอาล่วงล่วงล่วงหมดเลยเอาล่วงไปทางต่ำเลยเอา
ล่วงล่วงทำไมแค่เราไม่ล่วงอ่ะเว้ยสะดุดไข่เหรอ
กูมีที่ยึดมั่นจิตใจกูไว้อยู่ไง
เฮ้ยถ่านจะหมดถ่านจะหมดใส่ถ่านรถใส่รถไฟ
เราก็มีถ่านอยู่นี่เนี่ย
ใส่ใส่รถไฟ
เดี๋ยวคลิปหน้าต้อง เล่นเล่นแต่ไฟสิบคนเลย
เราต้องเฉียง โอ้ โอ้
ไม่ใช่กูแล้วคนหนึ่งอะ
เล่น
ไม่ใช่
เล่นแต่ไฟสิบคน
เอาอะไรไปรอดนะเว้ย
เฮ้ยเอาเอากูนั่งผิดที่เอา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 อีกที่สุดท้ายมันจะ
เย้คอนเทนต์
โอ้ อย่าไป อย่าไปอย่าเข้าไป
ปราสาท
จะมีหนุ่มโปรตีนอยู่ข้างในโดนหนุ่มพีกล้ามโตกระทืบแน่
โยนไปเลยโยนไปเลยโยนใส่มันไปเลยเรามาเปลี่ยนโปรตีนด้วย
เรามันไม่มอนเลยเว้ยตอนที่เราเข้ามานะ
ฮะมันสปอนไม่ทันหรือมันหายไปไหน
เอ๊ะมันเงียบเลยวะ
เฮ้ย
เออ
มันพุ่งออกมาทีเดียวนี่กับดักเลยนะ
เอ๊ะมันไม่มีเลยวะ
มันไม่มีเลยเว้ย
เราไปเราไปดู
เอาเพิ่มไปแล้ว
หลับอยู่เหรอ
เฮ้ยอย่ากูส่งอย่ากูส่งร่างแยกกูไปเออจะจะเป็นอยู่
ไม่มีหมาป่าสักตัวมันอพยพไปไหนกันหมดแล้ววะ
เอ้ยมันไม่มีอะไรออกมาเลยอะ
ข้างบนก็แบบ
เออทำไมมันไม่สปอนอ่ะ
เอ้ย เอ้ยดีแล้วนัดไปกันเถอะ
อ้าวบั๊กเรียบร้อยไม่สปอน
ว่าแต่สงสัยว่า
เรียบร้อยฮะเป็นถือว่าเรื่องที่ดีนะฮะ
แฟนออมมันไม่มีผมวะมันหัวโลมาทั้งเกมเลยอะ
ถ้าที่แฟนกูใส่ผมนะ
ก็หัวโล้นแบบงี้มาตั้งแต่เข้ามาแล้ว
เพราะเกมมัน มีอยู่สองอันนะคืออะไรอ่ะ
เว้น
อะไรงานมีเกาะ
อะไรโดนเทคอยู่
ไปกับเกาะตัวขายจ้า
เว้น
What
นี่ช่องมึงเลยไม่ใช่ช่องออมคุยกับแฟนเลย ต้องพูดให้มากกว่ามันเว้ยไม่ใช่มันมันพูดอย่างเดียวเลยมึง
รวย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 
บุมีแฟนมีแฟนอีมีแฟนอี
ใส่เราใส่นี่ไม่ได้อะใครมีข้อเอาไปใส่สักคนไหม
เกาะตัวเพิร์ดนะเอามาให้หน่อยนะ
กอดตัว เนี่ยที่ร้านใส่เลย
เอาตัวบวก เอาตัวบวกบวกใส่
กดติดตั้ง นั่นแหละมันจะเป็นเกาะเอ้ยทำไมแฟนกูใส่แล้วไม่เป็นแบบนี้
โอ้ฐานเยอะมาก
น่า ตลกที่หายเลยค่ะ
เล่นมึงแฟนกูใส่แล้ว
อะไรวะ เฮ้ย
อีตัวอีเบ
ก่อน
ไม่เกาะลอยได้
เมืองเมืองเมืองเบ
โอ้แล้วแม่งเช้าพอดีเลย
แฟนออมมายืนมองอะไร
เดี๋ยวกูไปรู้แล้ว กูส่งแยกร่างไปแล้ว ร่างโคน เฮ้ยที่รักลบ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 
เพิร์ดนน วี ไอ พี
อ้าวทำไมกูตายอ่ะเฮ้ยมึงมึงไม่หันมาฝั่งคนขับกันเลยเหรอ
หก สามเมื่ออาจจะโดนไอ้ระเบิดไอ้เบนก็ได้เพราะว่าไอ้สลามบอกว่าเบนโยนระเบิดมา
ไอ้เว้ยมึงโยนระเบิดเหรอมึงโยนระเบิดเหรอไอ้เว้ย
เอออะไรเนี่ยโยนความผิดป้ายผมอีกแล้ว
มึงเครดิตจิตศูนย์เว้ย
กูโยนได้คนเดียวเรื่องไงในทีมฮะกิสลีเบย์หลักฐานนั่นหลักฐานนั่นไหนหลักฐานนั่นมาสิไหน
เจ้า
เฮ้ยที่รักลบลบลบ
โอเค ครบแล้วออม
ออกรถ
นายกูขาดไหล่ซ้ายไหล่ขวา
มีคนซื้อให้แล้ว
ไหล่ซ้ายไหล่ขวา
เราขาดไหล่ซ้ายไหล่ขวา
เพิร์ด
ฮะ
ลองเพิร์ดซ้ายเพิร์ดต้องใส่เพิร์ดต้องเอาขวาเพิร์ดขาดขวา
ในใน ร้านนี้ร้านปืน
เราต้องเอาขวา
วัดอะไร
มีกอดตัวขายนะ
ร้องไห้อะไรขอกระสุนหน่อยครับ
กี่บาทเนี่ย
No.
เราจะถึงไปทางเราแล้ว
โอ้ยกระเด็น
เฮ้ยเราไม่มีให้แวะแล้วดิใช่ไหม
เหลือเทสลาไง
เฮ้ยนิโคลาเทสลาเหรอ
รหัสอะไรดูสิ
Come here I show you
มาแล้วรหัส
ลบไป ไม่ใช่รหัสแล้วเว้ยเปิดแบบชาวล็อกงี้ดีกว่า
อ่ะไม่ต้องใช้แล้วมั้ง
เก็บกระสุนอันที่ยี่สิบสี่
โอ้ยตัวนายกระเด็นออกมานอกร้านเฉยโอ้โหโอ้โหหิวกระหายทองเอาโอ้โหหายหายเรียบกันเลยทีเดียว
อันนี้กระสุนปืนกล กับรถเรา
ดีดอะไรกันขนาดนี้อะ จากคอนเสิร์ตเลยไหม
รวมพลังไงเลือดมันไม่ลดแล้วเพิร์ด
นิโคลาเทสลา ฝั่งขวาขอให้สนุกนะทุกคน
กองทัพหมา
หมานั่งคือคือนั่งความลูกน้องให้กูอะนายกูจะ
เอ้ยมึงไม่กินน้ำยา ยางู
อะไรนะ
กูตีกูตีครึ่งหนึ่งพอดีไปหมามันตีครึ่งหนึ่งไปหมาตีครึ่งครั้งกูตีหนึ่งครั้งตายเลย
ออกไข่มาอีก
หมดแล้ว
ออกไข่มามากกว่านี้
นายรู้แล้วแม่นายเห็นอย่างนี้แดดยังออกเลยกูยังเจ็บอยู่ตลอดเวลา
อ๋อมันยังไม่นับว่ามืดมันแค่ฟ้าคลุมเลย
เราต้องเข้า safe zone ไม่น่ามีแล้วมั้งต่อไปไปแปดหมื่นเลยปะ
มันมีเหมืองถ่านข้างๆอ่ะใกล้ safe zone มากคือติดเลยเราได้ถ่านฟรีเพิ่ม
ไปที่ safe zone เด้อ
ชอบไปแคมป์โจรที่จนอะไรเยี่ยงนี้ จะสลามเลยนี่นั่นแหละมัน ให้มันหน่อยนี่เอามันหน่อยนี่อะไรเอออ๋ออ๋อฟิตมากเลยอ่ะโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมนั่นด้วยนั่นด้วย
เราจะไม่แวะ
ทำอะไรกันเนี่ยมึงดีดอะไรขนาดเนี้ย
นั่นแหละฟินหูฟินหูอ่ะอ๋อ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 
เราจะไม่แวะที่ไหนแล้วนะ
ให้มาวางก่อนนะเอาไปวางข้างบนได้นะ
เออ
เฮ้ยไม่หล่น
ไอ้ไอ้ไอ้แม่งเกือบโดนชนล่วงอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
ไม่นะ
อีกนิดเดียว
กูต้องรีบเข้าก่อนแบต iPad จะหมด
อะไรฐานผมฐานผมเดี๋ยวเอาไปเหยียบใส่ให้ครับดมจัดการเดี๋ยวนี้ได้เลย
เรียบร้อยเข้าฐาน
โอเคเราถึงที่จะใช้
เออน้องเอาบอลมาเลยนะพี่ไม่เอาพี่มีบอลเยอะแล้วน้องอยากใครอยากได้บอลหยิบไปเลย
ใครอยากมาเลยแต่ที่รู้ตัวใครตัวมัน เดี๋ยวที
ทุกคน
คนคนอื่นอะไรออกรถไฟกันแหละ
ทุกคนเก็บบอล
เดี๋ยวมันจะมีนิโคลาเทสลาโผล่มามันจะโผล่มาตรงหน้าประตูใหญ่
ทุกคนวิ่งไปเก็บบอลให้หมดเลยพวกพี่ไม่เอาพวกพี่จะบริจาคให้พวกน้องๆที่มาช่วยเหลือพวกพี่ไปเอาให้หมดเลย
ดีนะทุกคน
เจ้าสลามไปเอาเดี๋ยวนี้
ดีนะทุกคนเดี๋ยว owenkingdom ขโมย อยากกดล็อก
มันมาแล้วนิโคลาเทสลา
แล้วกูโดนอะไรอ่ะ
มีตัวอะไรอยู่
โอ๊ย ไปพาย
เอาไอ้ก็เอากูโดนไปพายตุ๋ยไปละ
โอ้โห อ้าวใครตายอ่ะ
ไอ้เอากูโดนไปพายกัด
กูนี่แหละ
<laughs>
ไอ้นิโคลาเทสลาก็มานะทุกคน
ข้างหน้ามาแล้วทีนี้นิโคลาเทสลา ด้านหลัง ตัวนู่นตัวใหญ่อ่ะ ต้องยิงตัวใหญ่
นี่ไงมี มีหมาป่าคอยสกัดกั้นอยู่
ยิงยิงแวมไพร์ก็ได้อือ คุ้มกันคุ้มกัน
เรียบร้อย
เรียบร้อยนิโคลาเทสลาตาย อีกกี่นาทีชนะ
Yeah.
สองนาทีครึ่งแต่ไม่มีใครชุบกูเลยเหรอ
เดี๋ยวมีเต็มไปหมดเลยดีกว่า
เดี๋ยว โอ้สว่างปืนมาสว่างที
ผมไปดูซากศพนั่นสิ
ตุยเย่
ทุกคนเก่งมากเราชนะแล้ว
เราจะได้ขายเทล่าตอนไหนเป็น
ไม่ไม่มีบั๊กแล้วทำไม่ได้แล้ว
เออ เฮ้ยเราเราใช้ได้เราผ่านได้
มีบั๊กใหม่อ่ะเป็น มัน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 มีบั๊กใหม่เว้ยเราเห็นเด็กมันพิมพ์กันอยู่เว้ย มันบอกว่ามันเอาอะไรหมากับถังอะไรไม่รู้มันติดกันแล้วมันบินเลย
อ๋อใช่เป็นม้าถังไง
เออ คนคนคนแม่งแบบแม่งไปหาจากไหนกันไม่รู้ก็ไม่รู้เว้ยมึงแบบ
เออ มันสั่นมันสั่นหาทำบั๊กเรื่อยๆไอ้คนแก้บั๊กแม่งตะลึงแล้วแหละมันหาเรื่อยๆนะแก้มันก็ทำมาใหม่เรื่อยๆ
เดี๋ยวจะโยนกูเหรอ
เอาดิเป็น
เออ
ลองดิ
ในมือถือทำได้วะ เฮ้ย
นี่แน่นี่แน่ฮ่าฮ่า
เฮ้ย
ไอจิ๊บไอจิ๊บไอจิ๊บเอ
ใครละอ่ะอ่ะอ่ะ
ตายตายสี่คนเลยอ่ะ
ใช่เอ้เฮ้
ตายแล้วก็ได้อย่าตายหมดด้วยเดี๋ยวแพ้
ไอ
สี่
สามสองหนึ่ง
สาม สอง
ตู้ต
หนึ่งู จบ